สวัสดีครับ พบกับช่องเฒ่าขี้โม้ชาแนลเช่นเคยนะครับ คลิปนี้อาจจะดราม่าเล็กน้อยนะครับ มัน รู้สึกอดรนทนไม่ไหวนะครับ ต้องออกมาพูดเรื่องนี้นะครับ เรื่องของพญานาคปูนปั้นนะครับ ตอนนี้ก็เรียกว่าวิจิตร อลังการนะครับ เป็นสีทองไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เฒ่าขี้โม้อยากจะพูดถึงการอุตริของคนนะครับ ซึ่งก็เคยพูดมาแล้วในคลิปหนึ่งก่อนหน้านี้นะครับ เรื่องของการอุตริ คนพวกนี้มีความอุตริอย่างเหลือเชื่อนะครับ คิดจะทำอะไรก็ไม่เคยที่จะ พินิจพิจารณาถึงความถูกต้อง ไม่ได้พิจารณาถึงจารีตประเพณี ซึ่งถือปฏิบัติมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับเฒ่าขี้โม้มีคำถามหลายอย่างกับคนพวกนี้นะครับ คือบอกเพื่อนๆอย่างนี้นะครับ ว่าเฒ่าขี้โม้ไม่ได้แปลกใจ คนกลุ่มนี้โดยเฉพาะเจ้าของพญานาคปูนปั้นนี้นะครับ ตั้งแต่วันแรกที่ได้รู้จักเขานะครับ ตั้งแต่วันที่เฒ่าขี้โม้เห็นเขาบีบน้ำตาร้องไห้ครวญคราง ดังลั่นภูเขานะครับ แล้วก็บอกว่าเขาคงหมดอาหารจะให้น้องกินแล้วนะครับ แล้วพอผ่านมานักข่าวไปถามก็บอกไม่ได้พูดคำพูดเหล่านี้นะครับ มันแปลกครับ คือจริงๆนะถ้าหากว่าเรามีเซนส์บางอย่างนะครับ ทางชาติตะวันตกเนี่ยเขาจะเรียกความรู้สึกที่สามารถที่จะสัมผัสได้เนี่ยว่าเซนส์นะครับ หรือบางคนก็เรียกว่า sixth sense นะครับ คือสัมผัสที่6อย่างนี้ แต่ คนไทยครับ ไม่ได้ใช้เซนส์ใช้ความรู้สึกโดยส่วนใหญ่นะครับ ใช้ลางสังหรณ์ จะออกบ้านจิ้งจกร้องทักนี่ก็ไม่ไปไม่ออกนอกบ้านอะไรอย่างนั้น ซึ่งมันคนละเรื่องกันนะครับเฒ่าขี้โม้เองเข้าใจว่ามันเป็นเซนส์อย่างหนึ่งนะครับ ที่สัมผัสได้มาตั้งแต่ต้นนะครับ แล้วก็ ไม่ได้เชื่อถือนะครับ ไม่ได้เชื่อถือไม่ได้สงสารมาตั้งแต่ต้น เพราะรู้ว่าทุกอย่างนั้นน่ะมันคือการแสดงนะครับ พญานาคเนี่ยนะครับ มันเป็นสีทองไปได้อย่างไรครับเพื่อนๆ พญานาคสีทองเนี่ยคือพญานาคตระกูลวิรูปักษ์ เป็นพญานาคชั้นสูง เป็นพญานาคที่ชอบความสันโดษ ชอบความสงบ เพื่อปฏิบัติศีลภาวนา เป็นพญานาคซึ่งไม่ชอบ การฟ้อนรำบันเทิงรื่นรมนะครับ ไม่ชอบความวุ่นวาย แล้วที่สำคัญนะครับ เจ้าของ รู้ว่าพญานาคที่สร้างเนี่ยเป็นสีทอง เป็นตระกูลวิรูปักษ์ได้อย่างไร นะครับ ทั้งที่เฒ่าขี้โม้ก็ยังจำได้ว่าก่อนหน้านี้ที่เริ่มสร้างที่บ้านกกอกกันนะครับ ฤาษีคัมภีร์นะครับ ขอไปที่เอ่ยนามท่านนะครับ ก็ยังบอกว่า ดวงธรรมบอกว่าเป็นสีดำนะครับก็คือเป็นพญานาคอีกตระกูลหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็สถิตอยู่ที่นั่นนะครับ แล้วนี่เจ้าของ หมายถึงผู้ที่ เห็นจากดวงธรรมนะครับบอกว่าพญานาคองค์นั้นนะไม่ได้มาที่นี่นะครับ แล้วคุณก็ยังดันทำต่อไปข้างหน้าไปเรื่อยๆนะครับ คือไม่อยากจะถามว่าจุดมุ่งหมายคืออะไรนะครับเข้าใจว่าทุกคนที่มีปัญญาดีทราบอยู่แล้วว่าจุดมุ่งหมายในการก่อสร้างพญานาคองค์นี้นะครับเพื่ออะไร และที่เป็นกระแส หลังสุดนะครับ เฒ่าขี้โม้ไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้นะครับเพราะมันจะลุกลามไปถึงเรื่องของพระปรมาภิไธยนะครับอักษรย่อ ของเจ้านายชั้นสูงนะครับ ที่เอาไปประทับเอาไว้บนเศียรนะครับซึ่งจริงๆนะครับแม้แต่เจ้านายชั้นสูงก็ไม่เคยปฏิบัตินะครับเรื่องนี้ถือเป็นการอุตริ นะครับที่พยายามที่จะเอาอักษรย่อชื่อของตัวเองและเมียเนี่ยนะครับไปไว้บนนั้น อาจจะคิดอะไรก็แล้วแต่นะครับเฒ่าขี้โม้ไม่ได้สนใจแต่ถือว่าเป็นการอวดอุตริ อย่างร้ายแรงนะครับผิดจารีตธรรมเนียมที่ถือปฏิบัติมาตั้งแต่โบราณนะครับ แล้วก็มีริ้วล้อ ขี้ข้าทั้งหลายก็ออกมาแถให้เหตุผลคือเข้าใจนะครับเพื่อนๆว่าทุกคนต้องพยายามที่จะรักษาผลประโยชน์ของตัวเองไม่ว่าจะชอบธรรมหรือไม่ชอบธรรม จะถูกต้องหรือจะผิดแล้วแต่เพราะตอนนี้ต้องรักษาเจ้าของพญานาคเอาไว้ให้ดีนะครับนั่นหมายถึงรายได้นะครับต่อไปข้างหน้าจะเป็นอย่างไรช่างมันนะครับ เฒ่าขี้โม้เข้าใจว่าเจ้าของพญานาคก็คงจะทราบดีนะครับว่าคงไม่มีใครรักตัวเองนะครับยิ่งพวกเรานะครับหมายถึงทางฝั่งของเราเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้ว่าจงเกลียดจงชัง อะไรต่อตัวเจ้าของพญานาคละครับแต่ว่าคิดถึงเรื่องของความชอบธรรมไม่ชอบธรรมเรื่องผิดเรื่องถูกเรื่องของกฎหมายเป็นที่ตั้งนะครับเรื่องของศีลธรรม แล้วก็เรื่องของ สิ่งที่ควรทำหรือไม่ควรทำของสามัญชนคนธรรมดาทั่วไปก็เท่านั้นเองนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เรียกว่าริ้วล้อคนหนึ่งนะครับไอ้อ้วนนะครับมันก็ออกมาพูดแถไปข้างๆขู่ๆว่าเขาทำกันทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้วยชามที่วัดเขาก็ยังเขียนชื่อตัวเองลงไปจะเป็นประตูโบสถ์ประตู โรงธรรมต่างๆในวัดนะครับหน้าต่างหรือแม้กระทั่งรั้ววัดนะครับหรือว่าเพื่อนของมันเองเนี่ย ไปสลักชื่อไว้ที่ ท้าวเวสสุวรรณซึ่งได้สร้างถวายนะครับสูงถึง3 เมตรนะครับ เอาอย่างนี้แล้วกันอ้วนนะอ้วนปัญญาด้อย ลองเอาชื่อเองนะ่ะ ไปสลักไว้ที่ท้ายทอย พญานาคท้ายทอยท้าวเวสสุวรรณท้าวทอยพญาครุฑ ท้ายทอยพระพุทธรูปดูสิมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ลองทำดูสักหน่อยให้มันเห็นเป็นรูปธรรม นะลองดู นอกจากจะสมมุติเอาเองนะครับ คือว่าพญานาคนี่เป็นสีทองแล้วนะครับนั่นเป็นความผิดอย่างใหญ่หลวงนะครับ เป็นความผิดอย่างมหันต์เลยนะครับ แล้วก็ จริงๆเนี่ยนะครับเฒ่าขี้โม้มีความเชื่อนะครับเชื่อในพระอริยเจ้าเชื่อในพระเกจิอาจารย์เชื่อในผู้ทรงศีลต่างๆเชื่อในพิธีกรรมเชื่อใน เรียกว่าการบวงสรวงอัญเชิญนะครับเชื่อในนิมิตของผู้ทรงศีลและอริยสงฆ์เจ้าเกจิอาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แต่เฒ่าขี้โม้อาจจะไม่เชื่อแค่ภาพนะครับ คือหมายถึงว่าคงจะไม่ยกมือไหว้พญานาคบนกล่องไม้ขีดไฟหรือตามป้ายโฆษณาป้ายชื่อบริษัทต่างๆนะครับคือไม่ได้เชื่อถึงอย่างนั้น พญานาคองค์นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับในเมื่อที่มาเป็นอย่างนี้นะครับ เฒ่าขี้โม้ เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับเพื่อนๆก็คงจะไม่ยกมือไหว้เช่นเดียวกัน ในเมื่อมันยังไม่ได้บวงสรวงไม่ได้ทำพิธีต่างๆนะครับ แล้วก็สมมุติเอาเองว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะครับเฒ่าขี้โม้ก็ไม่อยากจะเชื่อแล้วก็ไม่ให้เกียรติไม่ให้ราคากับคนซึ่งทำผิดจารีตประเพณีนะครับ ส่วนคนที่เป็นผู้สนับสนุนทั้งหลายนะครับ ถึงเวลาที่ต้องคิดต้องแยกแยะแหละครับต้องใช้ปัญญาของท่านยิ่งถ้าหากท่านที่มีความคิดว่าเป็นสายยานบารมีของพญานาคจริงนะครับ หรือท่านที่มีความศรัทธาในตัวของพญานาคจริงนะครับ คุณก็ควรที่จะ อนุรักษ์นะครับ ร่วมกันปกปักรักษานะครับความเชื่อที่ดีงามนะครับให้คงอยู่นะครับไม่ใช่ว่าคุณเห็นพญานาคตรงไหนคุณก็นับถือคุณก็กราบไหว้นะครับหรือว่าคุณไปซื้อพญานาคมาจากร้านขายต้นไม้นะครับร้านขายปูนปั้นเครื่องประดับต่างๆแล้วคุณก็นำมานะครับ แล้วคุณก็ไปสร้าง เรียกว่าสตอรี่ขึ้นมาว่าถูกหวยเท่านั้นเท่านี้คนนั้น ประสบความสำเร็จคนนี้จากป่วยเดินไม่ได้แล้วก็มาเดินได้อะไรอย่างนี้นะครับ พอเถอะครับหยุดเสียทีนะครับ แล้ววันนี้เฒ่าขี้โม้เองนะครับไม่ได้อยากจะออกมาพูดแค่เรื่องนี้เฉยๆนะครับ อย่างตัวอักษรย่อ นะครับเมื่อเช้าก็ได้ดูไลฟ์สดของทางเจ้าของพญานาคก็ออกมาพูดว่า ถ้าจะบอกว่าพจน์แปลว่าบรรพตภูเขา คือพอเถอะครับ พอสักทีนะครับ พอสักที แล้วเฒ่าขี้โม้อยากถามว่า FC ข้างบนนะครับ ตัว FC ภาษาอังกฤษนะ มันหมายถึงอะไรนะครับ ช่วยตอบหน่อย นะครับ ถ้าใครได้ยินหรือใครสื่อสารส่งไปถึงช่วยตอบหน่อยว่า FC ข้างบนหมายถึงอะไรนะครับ วันนี้ไม่อยากจะบ่นอย่างเดียวนะครับ ขอแช่งด้วยนะครับ ขอสาปแช่งให้คนที่อุตรินะครับ คิดไม่ดีต่อพญานาคนะครับ คิดที่จะเปลี่ยนความเชื่อความศรัทธาของคนที่นับถือพญานาคนะครับ ขอให้มีอันวิบัตินะครับ ให้มีอันเป็นไป นะครับ ขอให้ไม่มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต ให้มีแต่ความตกต่ำดำดิ่งลงสู่นรกนะครับ ในฐานะที่คุณ กล้าที่จะทำนะครับ ก็ขอให้เป็นไปตามนั้นนะครับ เฒ่าขี้โม้ อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับว่าการที่เราจะมีความเชื่อ มีความนับถือหรือคิดจะเคารพสักการะสิ่งหนึ่งสิ่งใด ต้องยืนอยู่บนเหตุผลที่ถูกต้องเลยนะครับ ต้องมีเหตุและต้องมีผลในความเชื่อของเรานะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือเมื่อเราเชื่อแล้ว เราต้องเชื่อด้วยความรักความศรัทธา เชื่อด้วยการบูชาสักการะนะครับ หากสิ่งไหน ที่มันผิดแผกไปจากจารีตจากประเพณีจากคติความเชื่อมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับ เราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเชื่อครับ และเราก็ มีหน้าที่ กับความที่เชื่อความศรัทธาของเรานะครับ คืออย่าให้ใครมาเปลี่ยนจารีต เปลี่ยน ประเพณีนะครับ เปลี่ยนความเชื่อ ที่ถูกให้เป็นผิด เพราะเขาคนนั้นนะครับ ก็เป็นมาร อย่างหนึ่งนั่นเอง สำหรับวันนี้เฒ่าขี้โม้ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับทุกๆวัน มีความสุขกับทุกๆสิ่งอย่างรอบๆตัวเรา เฒ่าขี้โม้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ